บอก
คนเยอะจังวะ
เก่งไหมขอตี้มัน
ที่สามเราจะครบเนี่ย
คนเป็นหนอนเลยอ่ะ
เก่งไปไหนวะ
คนมันใช่ไหม
ใช่
คนเข้ามาดิ วิ่งวนกันอยู่หน้าวาร์ปเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปโดดก่อนได้เปรียบอะตอนเนี้ย
ต้องต้อง
โทรศัพท์ใครไว้ได้เปรียบ
จะวับเลยจะวับเลยจะวับเลย
แต่ผมว่า แอล ดี แม่งแม่งได้ได้เปรียบ ไอโฟนเร็วจริงแต่แม่งบั๊ก
ไม่รู้ใครมีได้เปรียบบอกเลยตอนเนี้ย
เออให้มันจริงเด้อคนพูดอ่ะให้ถึงหินก่อนเพื่อนนะ
เอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
แล้ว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 
คนมีมูลได้เปรียบบอกเลย
แล้วทำไมเราเข้าไม่ได้อะคนอื่นเขาไป
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วไปเที่ยติดตันวิดีโออ่ะ
โอ้มันเล่นดักหน้าวาร์ปเลยเหรอ
เฮ้ยของเราวิ่งไปแล้วโอ้โหวิ่งเฮียมันวิ่งไปแล้วอ่ะ
รอยปากแตก
ไปกูไปกูไปกินอาหารวิ่ง
เว้ยแม่งไอ้เหี้ยรถฉากค้างเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ยมาอีกแล้ว
เหี้ยมึงหยีดไว้สัตว์แม่งจอดดำรถฉากค้างเนี่ยไปเล่นแม่งแม่งหายวะ
โอ้โดนดักหน้าวาร์ปนี่โคตรเซ็งเลย
เฮ้ยของเราวิ่งเข้าวาร์ปไปแล้วคนนึงอ่ะ
เฮ้ยผมถึงหินแล้ว
โอ้โคตรไว
อยู่หน้าผมโอ้โหอยู่หน้าผมตีตีไปโอ้โหกำลังจะเข้าวาร์ปโอ้โหกำลังจะเข้าวาร์ป
ไอ้เหี้ยเอเรียนเต็มเลยสัตว์รอบเนี้ย
โอ้โหเข้าวาร์ปไปแล้ว
โอ้ มัน
วาร์ปอีกหนีได้ไหม
ไปกูไปพี่ตาพี่ตาผมตามตู้ดูพี่ตาไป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 
safety หินไว้ safety หินไว้
คนละตีหินคนละตีหินคนละตีหิน
ตีอยู่ตีอยู่
กำลังกำลังกำลังจะถึงกำลังจะถึงหินกำลังจะถึงหิน
ลงหินแล้วชุบหน่อยชุบหน่อย
ตีอยู่
เอ้ยเราได้เราได้ เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังระวังมันทำบักระวังมันทำบักกันหินกันหิน
อย่าเพิ่งออก
ระวังมันทำบักระวังมันทำบัก
ไม่ต้องออกเราไม่เราไม่เด้งเราไม่เด้งกันชั้นชั้นไหนชั้นหินหรือว่าไหน
แบ่งมาชั้นสองด้วย
ชั้นหินเราเราสู้ไม่ได้ชั้นสองอย่างเดียว
หินก่อนพี่
ไม่แต่ว่าต้องการหินด้วย
เผื่อไม่เด้งเผื่อไม่เด้งเผื่อไม่เด้งใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเคลียร์หินให้หมดก่อน
ไม่เองเราไม่เด้งอยู่แล้วไอ้พวกนั้นเด้งหมด
มันเคยเด้ง
สอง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 
ดักดัก
ชั้นสองเลยเร็วเร็วเร็วด่วน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เด้งกี่ไม่ตาไม่เด้งไม่เด้ง
ไม่เด้งกันหินดิ
ตาตา
นี่เป็นกันชั้นสอง
ตายเรียบร้อย
ตายตาย
เอ้ยมีคนทำบักว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๊ะเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยนะเข้ามาแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
แกแล้วมันเข้าไปแกมันหลุด
คลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่เต็มเลยเต็มเลยมาห้องหินก่อนมาห้องหินก่อนด่วนด่วนด่วนหกหกที่อะไรอยู่เต็มเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปห้องหินไปห้องหิน
แม่ง
เดี๋ยวชั้นสองไม่ต้องกันเลยนะ
ไอ้เหี้ยแม่งทำบ้า
ถ้าใครมาแซนได้
มาดิดหน่อยมาดิดหน่อยมาดิดหน่อยมามาดิดมาดิดไอ้นี่หน่อยมาดิดแลนหน่อยมาดิดแลนหน่อยมาดิดแลนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวโบนัสแซนให้
หินหน่อย มาดิแลนหน่อยมาดิแลนหน่อยจะทุบไอ้จะลีหิน
นี่กันชั้นสองให้ได้ดิ
เฮ้ยจะวางแลนอย่าวางแลนผมจะหิว
กันชั้นสองให้ได้กันชั้นสองให้ได้
ไม่ได้ระวังแรง
อย่าวางแลน
น่าจะใกล้เอ้ยมันมาอีกเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยมันวาร์ปกลับแล้วนะ
ไม่ได้แล้วเฮียต้องกันหินแล้ว
มาอีกอยู่มาอีกอยู่
กันหินนะกันหน้าหินเลย
หินมาแล้วหินมาตัวแล้ว หินมาตัวแล้ว
ไปชั้นสองแล้วก็เหลือตีไว้เลือดเหลือตีเอ้ยมันมาอีกเต็มเลยอ่ะเต็มเลย มาตรงนี้เลยมาหน้าทางเข้าเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออทยอยดันออกไปได้ป่ะอยู่ในหินหมดเดี๋ยวมันได้กันหน้าหินแล้วเนี่ย
เออก็ ไปเคลียร์ด้วยเนี่ยมันเริ่มเข้ามาเนี่ย
แล้วเนี่ยเนี่ยทยอยดันออกไปทยอยดันออกไป
เฮ้ยหิวหินไม่ขึ้นเลยว่ะ
เออไม่ขึ้นเลยทำไมไม่ไม่
เดี๋ยวไปฮิวให้
พี่มอนิเตอร์เออไอ้พอร์ตตามพี่มาดิ
ไม่มันต้องแซนนะ
หน้าวะบิ๊ก
มันไม่แซนห้ามฮิว
ทยอยดันออกไปจนทยอยดันออกไปจนถึงชั้นสองอ่ะ
ขึ้นอยู่แต่ว่ามันช้าไอ้
เออกันสองกันสองวับแต่กันสองวับดิ กันสองวับ
สองอ่ะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ตีหนึ่งกันครับอีกวับหนึ่งวับบน
เอ้ยมาอีกเต็มเลย
พี่พ่นพี่พ่นไหม
เดี๋ยวไปช่วยชั้นสอง
ไอ้เหี้ย
กำลังวิ่งกลับไปกำลัง
เดี๋ยวไปไปกันไปกันดิฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกำลังเดินไป
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยมาเต็มเลย
ล็อกอยู่
เอ้ยมาเต็มเลย เราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนแหละ
เออหน้าวัดเยอะจัดเลย
ใช่ใช่
มันมาแล้วเนี่ย มาเคลียร์มาเคลียร์ชั้นสามก่อนเนี่ย มันบุกเข้ามาแล้วเนี่ย เราไปชั้นสองไม่ทัน
มันมันมีคนวิ่งมาอยู่เนี่ยคิมตรงเนี้ย
มาตรงนี้มาตรงนี้
ผมตายแล้วเดี๋ยวผมกำลังวิ่งกลับ
หลุดบานเลย
เอาบัตรนั้นเข้ามาหน่อยดิทันเปล่า
จ๋าทำจ๋า จัด
โอ้มากองเต็มเลย
ต้องไปกันในที่แล้วว่า
กูโดนกูโดนกูโดนไม่โดน
ต้องไปกันหน้าหินแล้วไม่ได้แล้วต้องกันหน้าหินแล้ว
เดี๋ยว
หลุดมา
หน้าหินไปกันหน้าหินไปกันหน้าหินก่อน
ค่อยค่อยค่อยบุกไปนี่มันมัน
เตะเตะเตะ
เดี๋ยวต้องต้องเคลียร์หน้าหินด้วยนะ เนี่ยมันกำลังเข้ามาเต็มเลยเนี่ย
บานเลยว่ะ ห้องหินบานเลยมาแล้วเพียบแล้ว
เออกันหน้าหินไปไปไม่เป็นไรกันหน้าหินเราต้องกันหน้าหินอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย มันไม่ทันเนี่ย
โฮลองห้ามลืมนะโฮลองโฮลองกดตลอดนะครับโฮลองกดตลอดนะ
เฮ้ยมันมีมันมีคนมุดมาไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่เมื่อกี้แวบ
อ้าวมาหน้าหินแล้วมาหน้าหินกลับมา
นี่ไง
ทำไม ทำไมตี ตีวีไม่เข้าเลยอะ
ไปละเมทิโอไปไอ้นี่หามไป
มันรวมแล้วมันรวมแล้วมากันหน้าหินดิ
มาเร็วมาเร็ว
รวมแล้ว ไปไปพ่นไป
มาแล้ว
ไปไปตรงนั้นเอาให้ตายหมดแล้วเอาให้ตายตายหมดไป
ตรงนี้น่ะตรงหน้าวับทางเข้า
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ
ล็อกแล้ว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 
ไปเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะ
ไอ้ฝั่งหิวหินหน่อย
เออเข้าไปเตะดิ
ข้างหน้า
ๆตีตีซัดแม่งก็ไปเลย
หวยเข้าไปเตะดิเตะได้เตะได้
ทับหน่อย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 
แตกแตกชุบหน่อย
เออ
เอือโดนเตะ
แหลกจับเลยว่ะ
เอาไม่ตายดิเดียว
หน่อยครับหน่อยครับทับนะทับไปทับไป
ทับหน่อยทับหน่อยล็อกแล้วล็อกแล้วทับหน่อยทับหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เตะได้ดิเตะได้ดิ
อันนี้อเลนเข้ามาอีกโอ้
พี่ต้องกลับมาข้างหน้าหินต้องพี่ต้องกลับมาข้างหน้าหินอย่าไปยืนตรงนั้นไม่ไหว
save หินด้วยเอ้ยมันเข้ามาแล้วอ่ะ
เข้าไปหมดแล้ว
มันเข้ามาในห้องผิดแล้ว
ไม่ได้ไหวเหี้ยมันไม่ไหวว่ะ
เอเลนน่าจะได้ว่ะ
ไม่มันไอ้เหี้ยผมว่า
เอ้ยเรายังทันอยู่มันยังอันนี้ไม่ได้ รีบๆเข้ามาเลย
กำลัง
แต่มันน่าจะหินจะแตกแล้วเนี่ย
บางดีทำบางดีทำบางดี
แต่ผมอ่ะแต่แต่ผมอ่ะ
บักตู้มาดิ
ผมผมถ่ายคลิปอยู่นะคือตอนนี้
เอเลี่ยนกันได้แล้วเอเลี่ยนกัน
เล่นเอาไปแล้วไอ้เหี้ยอีเล่นได้เว้ยเฮ้ยมันทำบั๊กยังไงวะไม่ให้เด้งออก
ทำไงมันถึงไม่ออกอ่ะ
ถ้าจะทำบั๊กก็รอสามวิแล้วค่อยเข้า warp
เออเข้า warp เอาหนึ่งวิอ่ะเข้า warp เลย
ไม่สามวิประมาณสองสามวิถึงเข้า warp เราจะไม่เด้งออก
เนี่ยเก้าแปดเจ็ดแล้วเนี่ย
มันทำได้เราก็ทำได้
ห้า สี่
เข้าเลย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 
สองหนึ่ง
เข้าเลย
ศูนย์ได้ปะ
มา
โดนเด้งเหรอ
โบนัสอยู่ในเนี้ยเนี่ย อยู่ในหินเนี่ย
โอ้
ร้านอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งไปหาคุณโบนัสเลยได้ปะ
มาดิ
ชั้นสามเราไปเยอะปะ
เด้งมาตายดิ
อยู่ในหินคนเดียวเนี่ย
โอ้
น่าจะตาย
ถ้าเราบักได้เยอะน่าจะเล่นได้นี่เรา
ไม่เป็นไร
มีโอกาส
วิ่งแต่โดนวิ่งเร็ว
ง่าย กันง่ายอยู่เรารอบักรอบักรอแค่เดียวแตกรอบัก
โอเคตีให้
มันจะเล่นกันชั้นสองเว้ย
มันจะการชั้นสองกันดิชั้นสองวิ่งหลุดไม่ได้เลย
ไม่มันอยู่ชั้นสาม มันอยู่ชั้นสามตรงห้องหินเลย
คือแล้วแล้วไอ้เหี้ยมันมีบั๊กมีอะไรแบบเนี้ย
เอ้ ยรอด้วยสิรอด้วยคิมคิมข้างหลังไม่มีคนมา
หินไม่ได้หินหินตัดไม่ได้เฮียเอ้ยได้วิ่งเอา
รวมไหนรวมไหน
ดูใครวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ใครดักมาเป็น
ได้มาด่างหน้าวาเต็มเลย
ใครมีอันนี้หน่อยเนี่ยโอ้ย
เจเนมาดักหน้าวัดเลย
ตั้งตัวไม่ทันเมื่อกี้
ไม่ได้มามันจะชวนเอารอรอเซฟได้รวมเซฟไหนก็ได้
โอ้โห
เราจะตกแล้ว
กดฉากอ้างได้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีบ้านได้สัตว์เว้ยแม่งทำบักอีก
คนเราน้อย น้อยกว่าเยอะเลย
ไม่อะผมคือตอนเนี้ย
น้อยจัดเลยมันเนี้ย
คือตอนเนี้ยเราเรามีคลิปในเรื่องที่ว่ามันมันไม่ออกวาร์ปอะผมว่ามันก็น่าจะต้องทำอะไรได้บ้างนะ
ไม่ทัน บอกแอดอยู่ แอดบอกว่าไม่รู้จะแก้ยังไง
ไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้อะแต่ว่าไอ้เหี้ยถ้าแบบนี้จะเล่นยังไงอะ
อืม เดี๋ยวส่งให้แอดดูอัดคลิปไว้อยู่
จะอ่อนจัด
เฮียบอกถ้ามันบอกไม่รู้จะแกล้งไหมมึงเปลี่ยนทีมงานเถอะเฮีย
ไม่ถ้าไม่รู้จะแก้ไงก็ไม่ต้องทำดิกิจกรรมอ่ะจะมี
โง่ขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องแอดหรอก
กิจกรรมก็ไม่ประโยชน์
ไม่งั้นมันก็ไม่มีเวลาในการกันบ้านดิไม่งั้นพวกที่พวกที่คนเยอะแล้วรอยัดทำบักเยอะๆมันก็ได้ดิ
จะเข้ามายังเนี่ยเส้นไอมาเข้ามาแล้วนะ
อยู่หน้าวาร์ปเนี่ยเข้ามายังไง
เส้นไอมาอยู่ห้องหินแล้วเนี่ย
ปะปะปะ
เกิดเข้ามา
มันกำลังจะเข้าแล้วเนี่ย
โล่งแล้วเนี่ยเข้าชั้นสองโล่งแล้วเนี่ย
ไปไปไป
บอกเฮียแก้ไม่เป็นก็เลิกเป็นเถอะแอดลาออกไปเลยไปทำเกมอื่นอีก
เส้นไอมามันมันเข้ามาแล้วมันออกขวานะเรามารวมซ้ายก็ได้เนี่ยไม่มีคนเลย
บัฟบัฟพวกนี้พูดยากนะ
เรื่องเรื่องเนี้ยเซิร์ฟแท้เขามีเรื่องกันจนว่าแบบออกมาทำดราม่าคลิปอะไรกันเลยนะ
มันดักมามันดักมา
แม่งด้วยความที่แม่งแก้
ต่อวะชั้นสองต่อวะชั้นสองต่อชั้นสองดีกว่าผมผมว่าต่อชั้นสองก่อนเย็นเย็นก่อนดีกว่า
แต่มีแอบอยู่หลายคนนะ
เนี่ยมันมีดักอยู่ตรงเนี้ยนะ
มีคนวิ่งไปมีคนวิ่งไปตบหน่อยใกล้ตายแล้วที่ธรรมตะในเส้นมาเนี่ย
มันดักท้าทางเข้า
มันดักชั้นสอง
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้วเจ็บแล้ว
เข้าเลย
แล้วเส้นมามันจะหวนมาอัดเราไหมวะเนี่ย
เออแทนที่เข้าไป
มึงไม่ไปเอาบ้านน่ะเฮียมึงมาตีพวกกูทำไม
ไม่น่าบอกพิษได้แหละวางแลนหน่อยวางแลนหน่อยยืนกันบอกพิษกันอยู่น่ะเต็มเลยน่ะ
เฮ้ยเสก
โอ้ไอ้นี่มันทุบ
เสกวันนี้มีเราผมคนเดียวเนี่ย
พุ่งเหนียวจริงปะอ่ะเขาปีกอ่ะมาดิเฮ้ยบุ๊กดันก็มาแล้ว
ดันเข้าไป
ของอ่ะดันก็มาแล้วจะแตกหมดแล้ว
เตะหมดแล้วเตะ
แตกหมดแล้วเตะเตะเลยไล่เตะ
มากระจุยใจเก่งสัตว์มาดิ
ไม่
เว้ยมาดิ
ไปไปนิ้ววางแลนหน่อย
วาง
เจ้าเอาไอ้
ยังอยู่
มาวางด้วยนะ
โอ้โหกระตุกจัดเลย
ไอ้ skill อะไรวะ
วางก่อนเขาวางก่อนไหมผมว่า
ที่วีลบแรงครับลุกลุกพวกไอ้เนี่ยพวกอะไรที่มันปักพื้นอ่ะ
เจ๊มวยช่วยด้วย
ช่วยแล้ว ช่วยแล้ววิ่งกลับมาแล้ว
ไอ้คนเรามีแค่นี้วะแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอา
สามโล่ง
จะได้จะ
โล่งโล่งโล่ง
เลยนะ
ลงมาเลย
ไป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 ขึ้นไปมาไปเผื่อเส้นมามาได้เจ็บก่อน
ออกซ้ายหน้านะถ้าเข้าวางมาแล้วออกซ้ายมานะ
ไม่ได้เหรอ
มาซ้ายนะอย่าขึ้นบนนะเส้นมาอยู่บนวิ่งลงล่างมานะ
ถ้าจะมามัน
เส้นมาไม่เยอะนี่หว่า
มาทางซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนะ
กิวอารันก็ของถึกอยู่นะ
ถึงไม่กี่คนหรอก
อืม
อ่ะ
มันเน้นคนเยอะพวกเนี้ย
ซ้ายนะอย่าขึ้นไปบนนะ
สมมติได้มันมี
เอ้ย
สมมติ
พวกนี้เขาชอบโอนของกันนะ เขาชอบดันของกันนะ รถแรกแจกถามนะกิวนี้
เราเราขายเงินเอง
ปาแม่งเลยอีนอตไอ้สัตว์ ปาแม่งเลยไอ้อีนอต จับตายไป
นั่งสองแล้ว
ให้มันเข้าก่อนบ้าง
เออรอเสียบไงรอเสียบรอเสียบรอเสียบ
จะเพิ่งเข้าดิ
ที่มันมันจะเข้า
เฮ้ยเสียบเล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 ยเร็วมันตายเยอะเข้ามาเออมันตายเยอะเร็วเสียบเลย
เดี๋ยวตาให้คิมไปล็อกขาเลย
ไอ้เหี้ยคนมันเยอะไหวสัตว์
อ้าวตาย
พี่
ทางนั้น
เฮ้ยเหี้ยตัวเสียได้วะ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้เลยเจ๊หมวยขยับไม่ได้เลยอ่ะติดแงกเลยอ่ะสไนปะวะ
มันมี skill อะไรเหมือนก้อนหินน่ะ ที่มันเหมือนโขดหินน่ะไอ้ Stone Curse
กด Stone Curse ดิไม่ได้กด Stone Curse เปล่า
ไม่ใช่มันเป็นรูปก้อนหินเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดู
สไนล็อกเนี่ย
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเข้าไป
Stone Curse ไงก้อนหินน่ะใช่ปะ
Stone Curse มันเป็นก้อนหิน
เออ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิมันออกมาเนี่ยมันออกมาเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ใช่ก้อนหินอย่างนั้น เดี๋ยวถ่ายให้ดู มันเป็นโล่เหมือนเป็นโล่เลย มันเป็นโล่เลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
แม่ตายไม่พัก
เดี๋ยววิ่งเข้าไปอีกรอบอ่ะวิ่งอีกรอบนึงวิ่งอีกรอบนึง
เนี่ยเอาดิไอ้เหี้ยทาคุมิเหี้ยอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนเอาดิเนี่ยมันออกมา
หา damage ด้วย
เดี๋ยวหมดชุบแล้ว
มาช่วยแล้ว
มาดิตัดมาดิมาดิ
มาดิอีร้อนอ่ะ
เอ้ยมันออกมาเยอะมันออกมาเยอะเอเลนอ่ะเอาดิเอเลนมันออกมาเยอะมันออกมาเยอะเอเลนออกมาเยอะจัดเลย
มาล่วงไอ้ตัดไม้
เอามันเอามัน
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ตายแถบเลยมาตายเป็นแถบเลย
อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีดับ damage ปะเนี่ย
ตีอุยตีอุยหน่อย
ตีอยู่ตีอยู่
ไม่มี damage บอกคุณคิม
มาดิสไนมามาดิเหี้ย
เขายังอยู่อีกเหรออาจารย์หินอ่ะที่อาจารย์หินยังอยู่อีกเหรอวะ
ยังอยู่
ใช่เหรอไอ้ยี่โดนเตะเข้าไม่ได้ว่ะ
ดันหน้าดันหลังอยู่เนี่ย
ไอ้เทนมาเข้าไปแล้วเทนมาเข้าไปแล้ว
แซนด์วิชแน่
เตะคนแรกเลย
โดนเตะมาเจ๊
เตะแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดันหน้าดันหลังอยู่
ใครชุบได้บ้าง
ชุบอยู่ชุบอยู่
เป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยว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 กินหิน
มีแต่พัก
กูเลยกูขอร้อง
มีแต่พักตัวเต็มเลยสามตัวสี่ตัวอยู่เนี่ย
ไม่มากันอ่ะ
นะเราอยู่หน้าวาห้องหินเต็มเลย
มาเลยครับเข้ามาตรงซ้ายเลย
เอาเจ้างอ
หน้าวาร์ปแล้วเข้ามาเลยมาโล่งมาโล่ง
เจ้างอเราไม่ว้าพาไปด้วย ตายเฉย
ไม่มันเอาทนายมายิงด้วยเนี่ยมันมีทนายยิงด้วยเนี่ย
ใช่ผมวิ่งเข้าไปจะล็อกอ่ะกระตุกชิบหายแม่งไม่ไม่ไม่ได้ล็อกเลย
ตัวเด็กมันตัวเด็ก
มาตาเจ๊หมวยมาตาให้จนเจอมาตาหมดอ่ะขยับไม่ได้อ่ะ
นี่ผมเอาทนายไปไล่ยิงแม่งเลยที่ไม่เอาดีกว่า
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่ชั้นสองว่ะ
อยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลย
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปนะวะอยู่อยู่เทนมาอยู่อย่าเพิ่งไป
ชั้นสองเต็มเลยนะ
อย่าเพิ่งไป
เพิ่งโดนเตะออกมา
อย่าเพิ่งไปชั้นสอง
ระวังนะมันมีเข้ามาทักทีตัวนะ
มันรวมมันรวมนี่ก่อนนี้หน้าวัดชั้นสองก่อนนี้มันรวมหน้าวัด
รอรอแม่งดีสามสี่ตัวกันรอแม่งดีไปรุ่น
ต้องไปเหลือแต่พระแถวนี้กับ
เออมันรวม
พระยืนหิวกันเอง
เปิดทางให้หน่อย
สองก่อน
เนี่ยนะเปิดทางหน่อยพี่เซฟให้ไป
คงต้องไปรับเพื่อนหน้าบาร์แล้วเราอ่ะ
ต้องให้
มาดิไปรุ่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่เลย
ผ่อน
รอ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 ขึ้นก่อนรอขึ้นก่อนเดี๋ยว
เยี่ยเส้นมาเต็มเลยว่ะเยี่ยเส้นมาเต็มเลย
เออไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ต้องต้องรอทางเข้าเลยทางเข้าไปขึ้นชั้นสองอ่ะไม่ใช่ชั้นหินนะรออยู่รออยู่มารีบมา
เออเดี๋ยวผมออกไปผมออกไป
เนี่ยโอ้โหกองเต็มเลย จะไหวไหมเนี่ย
ต้องออกต้องออกเยี่ยหมวยยังไงยังไม่ไหววะเรามีแต่พระว่ะเราต้องออกไป
เออแล้วออกนะโหเรามีแต่พระ
มาขึ้นมาชั้นสามแล้ว
ต้องต้องพาตีหินแล้วจังหวะนี้
ชั้นสามกันแล้ว
ไปชั้นสองเลยใช่ไหม
มาขึ้นมาชั้นสองเลยขึ้นมาชั้นสองเลยแต่รอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อนรอรอตัดพวกมันก่อนรอตัดขาพวกมันแม่มันมันไปเติม
เฮ้ยจานบ้านเล่นหุ่นเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
โอ้ยล้อดิสัตว์เลยแม่งเมเทโอลงหัวกูเฮ้ย
หน้าบ้านว่างแล้วเขาวิ่งเข้าไปเมื่อกี้อ่ะกองมันเดินเธอ
รอรอมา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 
สองโล่ง
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
สองโล่ง
ที่เอเลนน่ะมัน
เอาลงเรา
ถ้าถ้าชนเข้าไปจริงๆมันเอาไม่อยู่
แล้วมันบุกแล้วเซนมาบุกแล้ว
เราจะมาบุกแล้วหน้านี้มันน่าจะรอดแตกกว่ากูว่าดูทรงแล้วเอาใหม่เอาใหม่ดิ